อันนี้จะเป็น ไดมอนด์สุวรรณประทีปโครงการมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ 261 สถานที่อบรมวิหารคต 6 วัดธรรมกาย หมายเลขคอคนที่ 18 พ่อแม่ เป็นผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่ เรา เป็นลูกควรมีความกตัญญูต่อท่าน ขอให้ธรรมทายาทแสดงความกตัญญู ด้วยการเขียนถึง พระคุณ พ่อแม่อย่างน้อย 20 ข้อ 1. ผมอยากตอบแทนคุณ พ่อแม่ที่เลี้ยงดูผมมา 2. ผมอยากให้พ่อแม่มีความสุข 3. ท่านเสียสละทุกอย่างให้กับเรา 4. พ่อแม่ดูแลตอนเราป่วยไข้ 5. เราทำผิดต่อท่าน ท่านก็ให้อภัยเสมอ 6. ขอบคุณพ่อกับแม่ ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ผม 7. ผมจะช่วยทำงานบ้านและตั้งใจเรียน 8. ผม อยากจะขอบคุณ แม่ที่ ทนเจ็บตอนที่แม่อุ้มท้องผม 9 เดือน ผมจะตั้งใจบวชให้ ดีที่สุด เพื่อตอบแทนพระคุณ พ่อกับแม่ครับ 10. ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ก็ไม่มีผม ผมรัก พ่อกับแม่ครับ 11. ขอบคุณที่พาไปที่ต่างๆ 12. ขอบคุณที่รักผม 13. ขอบคุณที่อาบน้ำให้ผมตอน เด็ก ขอบคุณ ที่สร้างร่างกายให้ผม 15. ขอบคุณที่ ตั้งท้อง 9 เดือน ขอบคุณที่ตักเตือนตอนผมทำผิด 17. ผมจะเป็นเด็กดี 18. ขอบคุณที่ เช็ดขี้ให้ผม ขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง 20. ผมรักพ่อกับแม่มากนะครับ นี่ไดมอนด์นะ นี่ไดมอนด์นะ